ไม่ออกก็คือจะพอและทุกคน เกิน เกิน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการDREAM MEEนะคะ วันนี้นะคะจะมาทำการนะคะ สุ่มกล่องสกินRazอีกรอบนะคะ จากรอบที่แล้วหมดไป 800 คูปองนะคะทุกคน สกินRazแล้วก็สกินรัดอะไรต่างๆนานานะคะ เจ็บคนเดียวไม่พอหรือไง คือเราเจ็บหนักมากทุกคน ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์คลิปนี้นะคะ ให้ถึง 40 ไลค์ด้วยนะคะทุกคน แต่ถ้าซื้อเลยมัน 999 ไง อันนี้คือหมดไป 800 คูปองแล้วไง เราใบยอมนะคะทุกคน ไหนๆก็สุ่มแล้วแม่งต้องแบบต้องเอาให้ได้ เราขอแบบทีละ 5 กล่องนะคะทุกคนมา เก็บเอาไว้อาการอย่าไปเยอะ <laughs> ทีละ 5 นะคะทุกคน ต้องสงวนกิริยา ถ้าได้จริงนี่คือจะแบบมันได้ปะ เราคิดว่ามันต้องได้ละ เราเติมมาขนาดนี้ละ จบก็คือจบนะคะ พอก็คือพอใจบอกรอก็ยังสุ่มต่อนะคะ เอาทีละ 5 นะคะทุกคน เอาแบบเราไม่หวังไง ไม่หวังแต่ก็หวังอยู่ เจ็บอะ คือมันเป็นแบบทำไมต้องทำกับเราแบบนี้อะ คือเราไปดูในเพจใช่ป่ะทุกคน สุ่มขอบคุณครับ GM 5 กล่องก็ได้เลย คือมันแบบอะไรดีอะ ดูเราดีทุกคนไป 200-300 กล่องแล้วยังไม่ได้เลยเนี่ย รัด โคตร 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 หมดใจอะทุกคน คนหมดใจอะ มันไม่รู้แล้วอะ แต่สมมติว่าเราขอซื้อไป 125 นะคะทุกคน เพราะว่าคูปองเราเหลือพอดี มาซื้อ ปึ๊บ กดยืนยันไปนะคะ แล้วเรามาเปิดที่คลังนะคะ เปิดทีละกล่องนะคะทุกคน หัวใจจะวายค่ะ <laughs> หัวใจสลาย เมื่อเธอเดินไปกับเขา ได้อะไรเนี่ย ดูค้างๆนะคะ เออ <laughs> เออ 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 คือมันเทคนิคไง คือว่าเทคนิคไงทุกคน เราต้องแบบสับขาหลอกอะไรอย่างเงี้ย เราไม่เปิดทีละกล่องนะใช่ไหม เราเปิดทีละ3 สารดาม มา ถ้าออกจริงนะทุกคนเราจะมา live stream ถ้าออกจริงนะคะเราจะมา live stream เล่นกับคนดู3วันติดต่อกัน มา ต่อไป3นะคะทีละ3ไง เอ้ยดู ทำไมมันยากขนาดนี้เนี่ยทุกคนเราไม่เคยทำอะไรยากขนาดนี้มาก่อน ออกมาเถอะคิงจะออกบ่ออกนี่มวยไทย คือมันออกยากขนาดนั้นเลยเหรอทำให้หน่อยไม่ได้เหรอ แล้วแบบจังหวะแบบค้างเราคิดว่าจะสกินมาอะไรอย่างงี้นะทุกคน มันยากขนาดนั้นเลยเหรอทุกคน ทีละ5เลยนะคะ สุ่มไป <laughs> 250 กล่องนะคะ คนไม่ออกก็คือไม่ออกเลยอะไม่ออกก็คือไม่ออกคือหมดไปประมาณ 1,000 กว่าคูปองมา10กล่องทีเดียวเลย ไม่ออก ออกโคตรยากอะทุกคน ออกแบบโคตรยากนะคะ อีก100คูปองมาไม่ออกก็ไม่ต้องออกไม่ออกก็จะไม่สุ่มอย่างอื่นละ GM เจ็บอะ เจ็บนะคะคลิปนี้ เก็บเอาไว้มันกล่องละ5คูปองไงทุกคนเราจะเอาอะไรมากเนี่ย หัวใจสลาย เมื่อเธอเดินไปกับเขา เก็บเอาไว้อาการอย่าไปเยอะ ต้องสงวนกิริยาและท่าที แม้ในใจอยากจะกรี๊ดเต็มที่ ออกมาเถอะทุกคนถ้ามันออกอะเราจะ live stream เลยนะเว้ย GM แกทำอย่างนี้กันเราได้ปะ คือมันเราเจ็บอะทุกคนคือทำไมเกมมันทำกับเราอย่างนี้วะเราก็เมาเราหมดไปแบบ4 6 7 800กล่องแล้วนะคะทุกคน ไม่มีตังค์แล้วนะ คลิปนี้สอนให้รู้ว่าซื้อดีกว่านะคะทุกคน อีก3กล่อง เจ็บอะ ออกมาเหอะ เฮ้ย ออกโคตรยากอะทุกคน คลิปนี้หมดไป 1,000 2,000 3,000ละ ขออีกมา อีก100คูปองนะคะทุกคน ไม่ออกก็คือไม่ออก ไม่ออกก็คือจะพอละทุกคน แล้วหมดใจคนหมดใจนะคะ จังหวะค้างแบบนรกมากทุกคน อ๋อ อีก50คูปองนะคะ ออกโคตรยากทุกคน ทำไมเราแบบไม่ดวงดีบ้างอะ โอ้ย ทำไม เอาอีก50 อีก50 เราเปิดทีละกล่องมา เก็บเอาไว้ ช่องนี้รวย ช่องนี้โคตรเค็ม เกลือเน้นๆ ทำไมทำกับเราอย่างนี้เนี่ย ไม่สุ่มก็ได้ โอ้ โคตรเกินทุกคน หมดไปแบบ เป็นพันอะ ซื้อสกินลินดิสแทนนะคะ สรุปซื้อสกินลินดิสแทนนะคะทุกคน ไอเทม มันออกยากเหรอ จะยากอะไรแค่เธอออกมาเนี่ย แล้วว่าสุ่มกล่องสกินแท้งดูเป็นไปได้กว่าอีกเนี่ยทุกคน อีกอ่ะ เอาให้มันเหลือ700คูปองมา ออกโคตรยากเลยทุกคนเสียใจอะ ทำไม GM ทำกับเราอย่างเงี้ย เฮ้ย คือมันไม่ใช่แล้วป่ะ มันไม่ได้แล้วป่ะ เฮ้ย คือเกินอะ เกิน โอ้ เกิน ทุกคนโคตรเกิน เราไม่ใช่ลูกรัก GM ไง เกินอะ โคตรเกิน เกินอะ โอ้ เกิน เกิน เกินมาก เปิดไปนะคะทุกคน โคตรเกินทุกคน เอาอีก100คูปองมา ไม่ออกก็คือจะพอและทุกคน เกิน เกิน โอ้โคตรเกินอะทุกคน เราก็จะไปสุ่มลอตเตอรี่อย่างอื่นแทนนะคะ เกินมากทุกคนหมดไปแบบเป็นพันอะไรเงี้ย คือมันไม่ใช่แล้วป่ะ คือเกินอะ มันเหมือนมันล็อกป่ะ ล็อกอะ อ่ะ มา สุ่มมันนี้มาก็ได้เว้ย นี่ได้ heroic มานะคะ แล้วก็เหรียญมือปราบสุ่มอีก5มา ได้ heroic มาอีกแล้วนะคะทุกคน แล้วก็มือปราบมา สามารถแลกเลย เราคิดว่าเหรียญมือปราบอะ คุ้มสุดละทุกคน ขอไปดูตรง heroic นะคะว่าเราได้อะไร ได้มา2อันนะคะ อ๋อนี่ไง เป็น skin เอลสูนะคะ ถ้าเราสุ่มนี้ตั้งแต่แรกก็คือ จบละ ก็คือได้แล้วทุกคน มานะคะ เดี๋ยวลองไปสุ่มแรดไง ลองไปสุ่มแรดนะคะ สลับกัน โปรแกรมเผื่อพวกแบบ เหมือนมันล็อกอะ มันเกินทุกคน เกินโคตรเกิน มาอีก50 10กล่องนะคะมา ล็อกอะ มันล็อกทุกคน มันล็อก 300 คูปองสุดท้ายนะคะ สุ่มนี่ดีกว่า เปลืองอะ ดูเปลืองอะ โคตรเกิน ลอตเตอรี่ ดูงี้ก็ซื้อตั้งนานก็ดีนะคะทุกคน วันนี้หมดเสียดายเงินมาก เสียดายเงินจริงๆ อ่ะ มานะคะ มือปราบมา มานะคะทุกคน ได้ เฮโรอีกอีกแล้วอ่ะ เอ้ย กดมาตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงคลัง เติมไป 1,200 นะคะ เก็บเอาไว้อาการอย่าไปเยอะ เจ็บ เจ็บจริง มาตรงจัดเตรียมนะคะ เอ้ย มาตรงลอตเตอรี่มา เอา skin ทาร่านะคะทุกคน คลิปนี้ ใจคนเดียวไม่พอ รูน เหลืออีก 45 คูปอง ผ่านคูปองนะคะช่องเรา มือปราบนะคะ เหลืออีก 20 นะคะทุกคนพอไหม ไม่พอ เกิน โคตรเกิน ร้านค้านะคะ มาค่ะทุกคน ซื้อไปนะคะอีก20คูปองสุดท้ายนะคะ ไม่ออกอะเชื่อ ออกโคตรยากดูเปอร์เซ็นต์ออกทุกคน 0.29% นะคะ คลิปนี้คูปองก็หมดแล้วนะคะเดี๋ยวไว้ ค่อยไปเติมคูปองนะคะทุกคนคลิปนี้ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะทุกคนเจ็บมากนะคะ ลากันเพียงเท่านี้นะคะทุกคน